สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจุลเจิมฝากถึงชัชชาติเรียกได้ว่าเป็นผู้ว่ากทมที่ได้ใจคนในกทมไปเต็มๆสำหรับชัชชาติสิทธิพันธ์นักการเมืองนักธุรกิจอาจารย์และวิศวกรและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรและชัชชาติยังมีภาพลักษณ์เป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีหลังจากที่มีภาพหิ้วถุงอาหารในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และทำให้ชัชชาติมีชื่อเสียงมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบนสื่อสังคมที่มีการนำภาพไปทำอินเทอร์เน็ตมีมในรูปแบบต่างๆจนกระทั่งต่อมาชัชชาติได้ลาออกจากพรรคเพื่อไทยเพื่อมาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์หลังจากที่ได้รับตำแหน่งชัชชาติยังได้ออกมาเผยนโยบายเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนทางม้าลายเรื่องหาบเร่แผงลอยสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวและประเด็นงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกทมที่เหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านบาทจะจัดสรรงบประมาณอย่างไรนั้นชัชชาติได้เผยว่าไม่กังวลเรื่องงบประมาณเพราะนโยบาย สองร้อยสิบสี่ ข้อมีหลายเรื่องที่ใช้งบประมาณน้อยสามารถเดินหน้าได้เลยเช่นการใช้แอปพลิเคชันในช่องทางร้องเรียนให้คนกรุงเทพสามารถเดินหน้าได้เลยส่วนนโยบายที่จำเป็นต้องใช้งบประมาณสามารถที่จะรองบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รวมถึงกทมยังมีเงินสะสมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทที่สามารถเบิกเป็นงบฉุกเฉินได้ทั้งยังฝากถึงข้าราชการกทมที่ทำงานมานานโดยรับประกันว่าจะให้ความเป็นธรรมในการบรรจุแต่งตั้งล่าสุด เฟซบุ๊ก จุลเจิมยุคลของหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงผู้ว่ากทมคนใหม่ว่าท่านผู้ว่าชัชชาติครับน้ำในคลองแสนแสบส่งกลิ่นเหม็นและดำมาอีกแล้วครับช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยในอดีตท่านผู้ว่าคนเก่าทำมาดีแล้วหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ